เนี่ยผมจะให้รู้ คนที่เล่นพระเป็นน่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามือแรกซื้อเท่าไหร่ เราศรัทธาเท่าไหร่เราก็ซื้อ เหรียญเนี้ยล้างขึ้นมาสภาพนี้แล้วเนี่ย เขามีกำไรเกือบแสนนะ แต่ผมก็ยินดีไม่ซื้อนอนไม่หลับด้วย ถามว่ามันเป็นเขาเรียกนะ ใจถึงเจอแล้วกล้าซื้อ อ่าใจถึงซื้อมาแล้วกล้าล้าง แล้วพระแท้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลย อย่างผมเนี่ย ไม่สนใจหรอกครับว่าซื้อมาเท่าไหร่ผมสนใจว่าสภาพเนี้ยผมศรัทธาเท่าไหร่ นะบางคนซื้อถูกจะไปบี้ถูกอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ นะครับเรื่องราวแบบเนี้ย อ่าเรื่องราวแบบเนี้ยผมบอกเลยนะสำคัญนะ คือต้องบอกว่าผมอะ บอกว่าวงการพระ สอนให้ยอมรับการโกหกคือเรื่อง เคยชิน
เปิดแสงก่อนแป๊บ
อ่าว่าใครๆก็ทำได้ นะครับนี่ นี่ตอนแรกโอ้โห ต้องบอกนะ กล้าซื้อสภาพนี้ก็ถือว่าตาถึงนะ คนเป็นจริงๆอ่ะ แล้วก็มาเป็นสภาพนี้ นี่จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ มูลค่าเพิ่ม เกือบแสน แต่ก็ล่ะครับก็ต้องขายถูกคนด้วย อย่างผมเนี่ยเป็นพระราชบุรีเนี่ยผมศรัทธาอยู่แล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
ผงยา คุณนึกถึงยาหอมนี่ ยาหอม ยาลูกกร
อ่าแล้วทำไมออกดำอ่ะ
หืม
ปรุงยา
อ้าว ก็ยาหอมยาลูกกรออกดำไหมล่ะ
น้ำตาล ยาหอม
อืม อืม แต่ถ้าดำ มันจะคุกลัก
อืม
นะ ถ้าไม่ดำคือไม่ได้คุกลักใส่น้ำผึ้ง อ่าน้ำผึ้งมันสีเหลืองใช่ไหม
อืม
นะสีของผงยาเนี่ยตากให้แห้ง อ่ามันก็เป็นสีน้ำตาลพอเข้าน้ำผึ้ง นะเข้าตัวประสานที่มันไม่ได้สีดำอ่ะ นะเขาก็เป็นสีน้ำตาล แต่ถ้าเข้ากับรัก อ่ายางรักมันเป็นสีดำ ผงคุกรัก นี่จึงเป็นสีดำตามสีของน้ำยางรัก เข้าใจง่ายๆตามนี้ก่อน อ่า
แต่จริงๆเรามีหมดทุกอย่างนะที่พูดมาเรามีทุกทุกเนื้อเลย
อ่ะหยิบผงยามา อยากรู้จัดให้
ยา
นี่
อันนี้ อ่ะคืออะไร อืม
ไหนอ่ะ พอต้องอยู่วัดท่าเสามีไหม อ่าหยิบพ่อทองอยู่วัดท่าเสามาลีลา
ก็รีบอยู่
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวหามาก็ค่อยหยิบมาคุย
ไม่ใช่ก็ก็บอกลีลา
ไม่เป็นไร แล้วก็ใครจำเหรียญปูดีเมื่อวานได้บ้าง อ่า นะฮะผม ซื้อเหรียญปูดีบ้านยางมา นี่เขาลงโชว์ในหน้าเฟซเขา สภาพนี้ อ่าจำได้แสดงวันนี้ ดีเลย์ไม่เยอะละ นี่อย่างนี้ผงยา เห็นไหมครับนี่อย่างนี้ผงยา เหมือนยาลมอ่ะ อันนี้ผงคุกลัก อืม อันนี้เป็นสีของ ยาก็คือแห้ง เนี่ย เครื่องยาทิ้งให้แห้งและเอามากดเป็นพิมพ์พระ ไม่ได้ผสม ยางรักคุกรักก็คือผสมยางรักรักเนี่ยเขามีอานุภาพคือเวลาทิ้งให้แข็งแล้วอ่ะเขาจะคงทนถาวรกันน้ำได้ ฉะนั้นพระเนื้อผงคุกรักเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายๆร้อยปี ไม่แตกไม่หัก อ่ายานัดอ่าสุดยอดครับพี่ไพบูลย์นี่เห็นปะ มาระหว่างผงยากับผงคุกลัก ทว่านก็เป็นเนื้อ เขียวๆเหมือนไม้เหมือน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 พืชสดมาปั่นมาบดอ่ะ นะ นี่อันนี้ ต้องบอกนะ หาใช้กันได้นะ อันนี้หลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสา เนี่ยหลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสา หลานแท้ๆนะครับ อ่าหลานแท้ๆปู่บุญวัดกลางบางแก้ว องค์นี้ไม่ธรรมดา ต้องบอกให้นะตำรับเนื้อยาจินดามณีเนี่ย คือยาวาสนา คือเพิ่มวาสนา ใครที่แบบว่าเกิดมาแล้ว รวยช้าก็จะทำให้รวยเร็ว ใครที่เกิดมาแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ไม่ได้ขึ้นเป็นใหญ่เป็นโตถ้าได้ไปแขวนก็จะเลื่อนตำแหน่งขึ้นไปใหญ่เป็นโตได้เร็ว เขาเรียกว่าเพิ่มวาสนาบารมีเนี่ยผงยาวาสนา นะครับอันนี้ปู่บุญแพงดีลาหนังตะลุงก็เป็นล้าน อ่าเรามาใช้ทดแทนก็เนี่ยหลานแท้ๆหลวงปู่บุญหลวงพ่อต้องอยู่วัดท่าเสาสมุทรสาคร ผมได้มาเป็นร้อยนะเหลือแค่เนี้ย
มีคนมีพี่คนหนึ่งนะเขาเอาอธิษฐานเขาก็ต้ม
อ่า
เอาไปละลายน้ำเขารักษาหายเขาเปลี่ยนอะไรไม่รู้หาย
โอ้โหนี่อ่ะนี่พี่แฮปปี้บอกสมัยก่อนบางทีก็ใช้ยางฟิน เพราะสมัยก่อนฟินยังไม่ผิดกฎหมาย เขาอะรู้เยอะพี่แฮปปี้เพราะรู้ป่ะเพราะว่าคุณตาแท้ๆของเขาอะเป็นคนหิ้วย่ามให้พ่อแช่มวัดตากล้อง
อืม
แล้วพ่อแช่มอะจอมขมังเวท นะทำวัตถุมงคลอยู่แล้ว อ่าเขาก็จะคุณตาก็จะเล่าเรื่องเหล่านี้ให้ฟัง บ่อย
ปู่เพิ่ม
อ่านี่ปู่เพิ่ม นี่ เนี่ยตำรับวัดกลางผมชอบนะพอเห็นพระแบบนี้ละชอบ แล้วก็เดี๋ยวนะอ่า นี่อะไรก็มา ปูดีเหรียญนี้ใช่ไหม นี่ ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะไม่ใช่สภาพนี้นะ
อืม
ตอนแรกขี้เหร่กว่านี้อีก ไอ้น้องแชร์อยู่ไหม
ดูที่หลักพี่โอ๊ตอยู่เขาบอก
อ่าแชร์เมืองกาญอยู่ไหม อ่าน้องแชร์เมืองกาญอยู่ไหม
อืมตอนแรกสภาพ
ฮะ
สภาพตอน
สภาพไม่ใช่แบบนี้ด้วย
ยิ่งกว่านี้อีกเหรอ
ยิ่งกว่านี้
แล้วตอนเนี้ย
คือต้องบอกว่าตอนแรกอะสภาพแบบ แทบไม่เห็นอะไรเลย อ่าก็ซื้อกันไม่แพง อ่าซื้อกันไม่แพงอ่าสมัยก่อนเล่นผิดเป็นมาชุ่ม
หน้าสั้นจมูกติดชัด
นะครับคราวนี้ ที่มาเป็นสภาพเนี้ย อ่าคือน้องมิวปากน้ำเขา ล้างขึ้นมา
อืม
สุดยอดนะ นี่เห็นไหม พอล้างขึ้นมาสภาพนี้ได้เนี่ย นี่ ผมก็เจรจา ต่อรองซื้อมาแสนห้า โทรหาน้องแชร์หน่อยสิว่ามีภาพก่อนล้างไหม มีภาพตอนเคลอะเคลอะไหมผมถึงบอกไงว่าถ้าใครล้างพระเป็นอ่ะ มันเพิ่มมูลค่าได้มหาศาลนะ อ่าแชร์มีภาพก่อนล้างไหม ก่อนที่จะเป็นสภาพเนี้ยลูก อันเนี้ยภาพคือตอนที่น้องมิวอ่ะเขาล้างขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว
มีครับมีครับผมมีครับ
อ่าแชร์ส่งให้หน่อย เนี่ยผมจะให้รู้ คนที่เล่นพระเป็นน่ะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่ามือแรกซื้อเท่าไหร่ เราศรัทธาเท่าไหร่เราก็ซื้อ เหรียญเนี้ยล้างขึ้นมาสภาพนี้แล้วเนี่ย เขามีกำไรเกือบแสนนะ แต่ผมก็ยินดีไม่ซื้อนอนไม่หลับด้วย ถามว่ามันเป็นเขาเรียกนะ ใจถึงเจอแล้วกล้าซื้อ อ่าใจถึงซื้อมาแล้วกล้าล้าง แล้วพระแท้เนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลย อย่างผมเนี่ย ไม่สนใจหรอกครับว่าซื้อมาเท่าไหร่ผมสนใจว่าสภาพเนี้ยผมศรัทธาเท่าไหร่ นะบางคนซื้อถูกจะไปบี้ถูกอยู่นั่นแหละ
อืม
ไม่ได้ นะครับเรื่องราวแบบนี้ อ่าเรื่องราวแบบนี้ผมบอกเลยนะสำคัญนะ คือต้องบอกว่าผมอะ บอกว่าวงการพระ สอนให้ยอมรับการโกหกคือเรื่อง
อืม
เคยชิน
เปิดแสงก่อนแป๊บ
อ่าว่าใครๆก็ทำได้ นะครับนี่ นี่ตอนแรกโอ้โห ต้องบอกนะ กล้าซื้อสภาพนี้ก็ถือว่าตาถึงนะ
อืม
คนเป็นจริงๆอ่ะ แล้วก็มาเป็นสภาพนี้ นี่จากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ มูลค่าเพิ่ม เกือบแสน แต่ก็ล่ะครับก็ต้องขายถูกคนด้วย อย่างผมเนี่ยเป็นพระราชบุรีเนี่ยผมศรัทธาอยู่แล้ว
โอ้พาราบุรีเป็นคนเขาหาเขาหากันจะตายเพราะว่าราคาไม่เคยตกเลย
ล่าสุดในไลฟ์สดรุ่นพี่ไม่มีกระไรขายไปสองแสนหนึ่ง ก็ต้องขอบคุณที่แบ่งปันนะ เนี่ยก็ขอบคุณ นะขอบคุณนะที่แบ่งปันมาเห็นไหม เขามีกำไรไปเกือบแสนเราก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาคิดถึงเรา
เขาก็ถือว่าล้างเก่งนะ
เก่ง
จากนี้จากกลายเป็นอย่างนั้นได้ก็ถือว่าใช้ได้นะ
เก่งอ่ะแต่ตอนนี้เหรียญเนี้ยสภาพเป็นแบบนี้ไปแล้ว นี่ครับตอนนี้เหรียญนี้สภาพเป็นแบบนี้ไปแล้ว
ยังดีเลยอยู่เลยใจเย็น
อ่าจากแบบนี้ อ่าตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้ว
สวยมากสวยเลย ซื้อคืนได้ไหมครับ แจ่มเลย
นี่ นะเอาภาพตอนแรกมาดูสิโอ ก็คือจากแบบนี้ มาเป็นแบบนี้ นี่ นี่ ผมจึงบอกเลยว่า เห็นไหม ทุนเหรียญเนี้ยไม่ถึงแสน ผมซื้อมาแสนห้า แต่พอถึงผมตอนนี้ถามว่าแสนห้าเนี่ย นะครับ ใครสองแสนยังไม่อยากขายเลย
ก็อะไรกับว่าพอกันเหมือนกันเลยนะ อะไรเก้า
นี่ ฝากล้างสักองค์ได้ไหม นี่
แชมป์เลยครับพี่ ซึ่งเหรียญที่กระไหลทองเต็มนี้หายากมากเลยนะครับผมบอก
ใช่
เหรียญนี้เพื่อส่งประกวดติดที่หนึ่งแน่นอน
ดังนั้นผมจึงบอกว่า นะฮะ การที่เรา สวัสดีค่ะ แล้วเนี่ยอาจารย์แบงค์มาไหนลูก
ไม่สบายเลย
ไม่สบาย แสดงว่าเมื่อคืนโดนเมียจัดการไป ฮะ
อ่ามีคนมาด้วย มีเพื่อนมาด้วย
มีอ๋อนี่อาจารย์แบงค์จะเสียงเปลี่ยนไป เนาะ โอเค อ่าผมจึงบอกว่าดังนั้นน่ะ การที่เราล้างพระได้ดี ทำให้เพิ่มมูลค่าของพระได้ นี่ การที่เราล้างพระได้ดี เป็นการบูรณา การพระบูรณะพระ ให้ไม่โดนทำลายการล้างกับการทำผิวใหม่มันต่างกันนะ ไอ้ทำผิวใหม่นั่นคือมาหลอกขายเขา
ใช่
แต่ไอ้การล้างพระเนี่ยมันคือการทำให้พระเนี่ยไม่มีสนิม
เหมือนทำความสะอาดพระ
อ่าถามว่าทำไมต้องล้างถ้าไม่ล้างทิ้งไว้อะคราบแบบเนี้ย ในอนาคตอะ มันจะเป็นสนิมเขียวที่กัดกินพระจนพรุน เนี่ย นี่นี่เหรียญเดียวกันไหม
เหรียญเดียวกัน
แบงค์เก็บแรงไว้เชียร์แมนยูพรุ่งนี้โอเค นะครับ
สวยจริงนะโนต
แล้วเปลี่ยนสังเกตไหมว่าปู่ดีทุกสภาพผมซื้อหมด อ่าผมเป็นคนที่ซื้อเหรียญปู่ดีอ่ะทั้งสึกและสวย เพราะอะไร นะเพราะเหรียญปู่ดีเนี่ย ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าเหรียญ เบญจภาคีเอา นะปิดตาของท่านเนี่ยโอ้ย แสดงนะ ประสบการณ์มากมาย
พี่บอกอาจารย์ล้างได้สุดยอดมากๆ
ครับต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์
ผมว่าเหรียญนี้จะล้มแชมป์เหรียญนี้ยากมาก
ฮะ คือถามว่าล้มแชมป์ไหมเหรอ ถ้า พูดถึงเวลาไปประกวดอ่ะโอ มันจะแบ่งเป็นผิวอะ ร้อยคะแนน กับความสมบูรณ์ร้อยคะแนน นะคืออย่างบล็อกเดียวกันเนี่ยแบบองค์เนี้ย จะเขาจมูกเขาติด
อืม
เนี่ยในรูปลักษณ์ความสมบูรณ์เนี่ยแบบเนี้ยได้เก้าสิบเก้าเต็มร้อยอะแต่อันนี้ไม่มีผิว
อืม
แต่อันนี้มีผิว นี่ออกไหม
อืม
เวลาประกวดแข่งกันอะ สุดท้ายมันก็จะแพ้ผิวพระอยู่ดี เพราะเพราะกระไหลอะ
อืม
มันมีมูลค่ามาก นึกออกไหมอย่างเพราะเงินอะ ลมดำเต็มเต็มล้านฝ่า
อืม
จมูกเปิดหน่อยเหลือเหลือหกแสน ถูกป่ะเออถ้าไม่มีกระไหลเลยเหลือสองแสนกว่าสามแสนเลย
แชร์บอกตลับเพชรต้องมา
นะครับใช้อะไรล้างโซดาไฟครับผม นะได้ ทำการล้างให้ดูบ่อย ผมเป็นคนชอบเหรียญปูดีมากนะ แพง นะ ก็ไม่กลัวชอบ นะแต่คุณรู้ไหม ไม่มีเหรียญปูดีบ้านยางเหรียญไหนเลยที่มาแบ่งจากผมไปแล้วผมจะขาดทุน
แต่เหรียญที่เป็นกระไหล่เนี่ยผมเจอไม่กี่เหรียญยังเจอไม่เต็มแบบนี้ด้วยเหรียญเนี้ยถือว่าสวยที่สุดที่เคยเห็นมาแล้ว
มีกระไหลได้แชมป์ครับ
อ่า ถามว่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า ต่อถูกผมก็ไม่ขายไง อ่าแล้วก็ถ้าอยากจะไปหาสวยกว่านี้สำหรับเหรียญโบราณอ่ะมันหาไม่ได้
สนิมที่เกิดจากเนื้อของผู้บูชาคือกฎชั้นดีครับที่กัดกินผิวเหรียญ
ใช่ดังนั้นถ้าเป็นเหรียญหรือเป็นพระหล่อไม่ควรใส่ตลับที่รองยาง ควรเลี่ยมกันน้ำกันอากาศกันเหงื่อเข้า เพราะไอตัวยางแดงๆที่รองอ่ะเป็นฟองน้ำซับเหงื่อชั้นดีเลย
ครับ
พระเป็นสนิมเขียวหมดอ่ะ
ถ้าใครล้างไม่เป็นก็อย่าไปล้างนะครับผมบอกให้เสียมาเยอะแล้วนะครับ
พี่ไก่ถามว่าเหรียญที่สนิมเขียวจะกินจนปรุนต้องทำยังไงดีครับนำมาปิดแผ่นทองดีไหม
ถ้าพี่จะใช้เองอ่ะพี่พี่ทำอะไรก็ทำเถอะครับ อ่านะ
ทำได้หมด
อ่าพี่ทำได้หมดถ้าพี่จะใช้เองนะครับ ใช่ครับพี่ภูมิบดินทร์ก็ตามนั้นเลยครับก็ล้างโซดาไฟเสร็จนะแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่าล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จก็แช่สเตย์คลีนก็ได้
อ่ะเดี๋ยวใครมีกระไรเงินสวยโน้ตก็รับซื้ออีกนะครับขาดกระไรเงิน
กระไหลเงินหายากกว่ากระไหลทอง
อืม
อ่าเหรียญโบราณเนี่ยกระไหลเงินหายากกว่ากระไหลทอง อ่ะโอเคก็เป็นว่าอันนี้ นี่วันนี้ก็ให้ดูเกี่ยวกับเหรียญ นะครับ ที่คาดว่าหน้าใหม่ของวงการ นะ
เหรียญผู้ดีมีคนเช่าทุกสภาพ
แล้วก็ ชื่นชมฝีมือ ฝีมือของคนไปเจอนะมิวปากน้ำใช่ไหม ชื่นชมฝีมือของคนไปเจอแหมสภาพตอนแรกนี่บางครั้งถ้าเกิดว่าไม่แม่นก็ซื้อไม่ได้ด้วยนะ นี่แล้วก็ขอบคุณ นะครับที่แบ่งปันมาให้ผม
เสร็จแล้วอาจารย์โอ๊ตก็แบ่งปันต่อครับโอ้พี่น้อง
เอาง่ายๆนะ ว่าถ้าเขาล้างมาสภาพเนี้ยสองแสนผมก็ซื้ออ่ะ
อืม
เออก็ขนาดเหรียญเนี้ยผมยังซื้อมาสองแสนเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ได้จมูกป่ะ
อ่าเนี่ย เหรียญนี้ยังซื้อมาสองแสนเลย ถูกไหมแล้วเหรียญแบบเนี้ย นี่ แล้วเวลายางรองละลายติดองค์พระเอาออกยากมากใช่
ปิดสองแสนอยากได้ครับพี่พีรพันธ์ถาวร
ก็ตังไม่มีพี่ก็ไม่มีเหมือนกัน หน้าตาไม่ดีแต่พี่ไม่ร้ายเหมือนมันกำลังดังเลยตอนนี้อยู่
เหรียญนี้สองแสนซื้อไม่ได้
ฮะ
สรุปมีตังค์ไหมพี่
อะไรนะ
สองแสนซื้อไม่ได้เหรียญนี้สวย
ถ้าไม่มีตังประเทศไทยจะเหลือเจ็ดสิบหกจังหวัดทันที
เพราะว่า
เพราะว่าจังหวัดตรังจะหายไป อ่า ไม่มีตังก็ไม่เท่าไหร่แต่ นะไม่มีเลยก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีตังแล้วไม่มีเลยนี่คือไม่มีตังเลยเนี่ยเรียบร้อยเลย
ไม่มีตังค์เลย
อ่าแล้วก็ไม่มีเลยนี่ไม่ได้
รู้เรื่องเลยอย่างนี้
ชิราพ่อโมมันจะไปยากอะไรอ่ะพี่ก็ดูตะกั่วให้เป็นตะกั่วร้อยปีไอโยเหรียญเหมือนผีกระไหลเหมือนนี้ใช่ไหม
ใช่ก็อะไรเหมือนกัน มันก็อะไรใหม่ก็จะวับวับเลยนะครับ
ครับสวัสดีพี่คมจ้า
ครับ อ่ะไปส่องใกล้ๆกัน ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากส่องละ
พี่พีรพันธ์ปิดก่อนแล้วสองแสน
อ่านี่ อ่ะก็
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย